Thailand number one
China number one
เฮ้ย China number one
มาพับจีเลยสัตว์
รถฮอกรถฮอกเอาเปล่ารถฮอกอ่ะ
เจอกูได้รถฮอก motherfucker
จินโน จินโนเซ
ลงรถฮอกลงรถฮอก
บอล
ใจเย็นใจเย็น
เอาพี่ผิดเกมผิดเกมเหรอเอาโทษโทษ
เกมเกม
เฮ้ยแพ้กูต้องได้
อันนั้นมันเกมมาริโอ
บาสยากว้าว
เฮ้ยอันนั้นมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาวี
กันวะ
เนี่ย
หนักกว่ากูอีก
เกมนี้มันก็เอาวีพี่
เฮ้ยกูมีตายไอ้กูมีฉีดเกิดนะ
เฮ้ยพี่หิวเลือดเปล่าหิวเลือดก็กินเลือดได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินเฮลูบอยมาแล้วตาเมื่อกี้ไอสัตว์แดกแม่งแดกได้แค่คนเดียวเองเสียดาย
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
ได้กับดักกับดัก
เสียดายตามเมื่อกี้แดกได้คนเดียว
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ผมไม่เอากูเอานะ
อืม
ขอถือบ้างไม่ได้ถือบ้างเลยแบบ
โอเค
อยากได้มั่งเหมือนกันนะเราก็ไม่ได้ถือมานานเหมือนกันเนี่ย
โอเค
กูมีแอนติโดตนะ
ก็มี
ปักไว้ไหนดีวะ ไว้ไหนดีวะ
ลัดช็อตโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงกู
อะไรเกิด
โอ้เฮ้ยผมก็แค่ลัดช็อตไฟฉายเอง
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรยังขึ้น
เฮ้ยผมก็แค่ลัดช็อตไฟฉายเองไฟฉายมันทำอะไรไม่ได้หรอก
เฮ้ยมีเท่
โอ้ยพี่ถ้าผมเป็นผีผมยิงพี่คืนไปนานแล้ว
เฮ้ยถุงเลือดหายไปแล้วนะ
ไม่ถ้าตอนกลางคืนมันจะหายไปอันนึง
นี่อยู่รวมกันไว้รับรอง
อ๋อไม่ตอนเนี้ยมันก็หายเหมือนกันนะ
เมื่อกี้เห็นหาย้
เฮ ยมึงลองมาฟังเสียงตรงนี้เฮียเนี่ยไอสัตว์แม่งโคตรน่ากลัวเลย เนี่ยไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยจะรอกันไหมเนี่ย
ไปหาฟิวเร็ว
เนี่ย หาฟิว
แอบแอบแอบดีกว่า
ตามลุงมาที
แต่พี่อะไรบอล
ตามลุงมาหน่อย
ไม่คนอื่นแล้ว
เฮ้ย
กูกลัวคนแอบเหมือนกันนะเนี่ย
กูได้ยินเสียงเหมือนคนกลายร่างเลย
จะไม่มีคนหาดีเฮีย
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
ไปที่อื่นแล้วกัน
โอ้ดีบอล
ลุงก็เจอลุงก็เจอ
มุยมุยมุย วางฟิวไอ้เฮียกูหาเกาะแบบไหนไอ้เฮีย แม่งยิงกูคืนหัว
ลุงเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
บอล
ฟิว
น้องบอล
ลุงกำลัง
น้องบอล
อ้าวเฮ้ยเสียง
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 
เฮ้ย เสียง
ตายไปคนหนึ่งฮะ ผมยิงตายไป
แต่ได้แล้วคนนึง ถูเรื่อง
ใครใครใคร
ลุงเองเฮ้ยไอ้เหี้ยลุงจะตายห่าแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง ระวังระวังระวัง นี่นี่นี่
มาช่วยลุงทีลุงโดนชักดิ้นชักงอแล้ว
มันกลายร่างเป็นคนแล้ว
ไม่ ชิบหายแล้วฟิวจะเกิด
ไอ้เหี้ยกูอยู่ด้านบนเนี่ย
ใครวะเมื่อกี้กลายร่างอ่ะเป็นใครอ่ะ
ด้วย
กระสุน
เพื่อนผมเอง
การเดกุ
ใส่หมวกดำๆ
ใช่เหรอ
โอเค
โอเค
ฟิวอีกอันน่ะ
อันนี้ใช่ไหม แปะดีวะ
กูไม่ได้เป็น ชีวิตมันต้องสแกนอะ you know
สแกน
สแกนแบนดิ
สแกนแบน
บาสมาเหยียบให้หน่อย
สแกนมาแล้ว
โอเคได้
สแกนมาแล้วนะ
กูขอได้ไหมมึงเอา shotgun ไปแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
ได้อะไรมาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูฟันกับผีอยู่ให้กูเก็บ
สแกนได้กูสแกนได้กูสแกนได้กู
เด็กกูอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้กูอยู่ไหนนั่นแหละ สแกนมันหาย
เฮ้ยกูได้อะไรมาไม่รู้
สแกนใครดีอ่ะ
อยู่กับใครเนี่ยฮัลโหล
สแกนอยู่ผมอยู่กับผม
ผมไม่ได้เป็นนะ
เด็กกูเด็กกูเด็กกู
หาไม่เจอ
เมื่อกี้กูฟันผีอยู่อ่ะกูไม่มีลูกกระสุนด้วยเนี่ย
ตามหมดตามหมด
เฮ้ยกูได้อะไรไม่รู้ที่เป็นลูกอันเล็กๆเนี่ยมันระเบิดเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูไม่มีลูกกระสุนว่ะ
มันขึ้นเป็นรูปเรดาร์บอลเฮ้ยไอ้บอล
มาห้องโถงมา
บอลไอ้บอลกูเห็นเต็มเต็มตาบอลไอ้เฟรนบอล
สแกนกูทำไม
แกอยู่
โอเคเช็คฮะ
เฮ้ย
บอล
สแกนเป็นไอ้สัตว์
บอล I see you I see
ว่าเป็นไอ้
มึงโดดลงมาแดกเพื่อนกูต่อหน้าต่อตากู
ใคร
ไอ้เดี๋ยวเราสองคน กระโดดมาจากชั้นสองยิงกูต่อหน้าต่อตา
สิ้น
หวยไอ้สัตว์ยิงกูไอ้เหี้ยบอลกูตายบอล นี่น่า
เก็บกระสุนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูไอ้บอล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 
มันได้ลูกซองไอ้เหี้ย
ที่บอล คุยบอลคุย
บอลเหรอ
บอลบอลมัน
ไอสัตว์
กับมึงอีกคนป่ะ
บอล
แล้วแต่เลย
โอเคงั้นกูเชื่อมึงนะ เขามามิตรภาพอ่ะบอลแบน
ไม่บางครั้งมึงอย่าคิดว่าเชื่อใจหลักใครหลักคนนึงคิดว่าคนกลางมันอาจจะเป็นไอ้
ไม่ดีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
วิน
ใครโดนแดกวะ
ไอ้เหี้ยทางออก
แบน
แบนอะไรไม่เอาบอลอย่าบอลบอลบอล
ไม่ได้ว่ะ
บอลบอลอย่าบอลบอล
แบนมันเหลือไอ้บาสคนเดียวแล้ว
เออ
บอล
อย่า
ไอ้บอลกูเห็นเด็กหน้าตา
เหลือไอ้บาส
เออฆ่ากูไปเลยเออ เอาเลยไอ้เหี้ย
บอล